โอ้ลมแรงด้วยอ่ะ โอ้ย
แปลงนู้น ไม่ใช่แปลงนี้นะครับ
อ๋อแปลงนู้น
แต่เขตปลายเนี่ยมันติดกัน
อืมครับ
เขตแดนมันติดกัน
แล้วมันยังไง
คือไฟมันไหม้อยู่แปลงนู้น
ครับ
ผมเห็นนี่มันลักษณะคล้ายแบบคนเดินจุดนะครับ
อืม
เป็นระยะระยะไล่ลงไปนู่น
เป็นคนไทยเหรอ
ไทยหรือเขมรอันนี้ผมไม่ทราบครับ
อืมอืม แล้ววันนี้เป็นไงบ้างอะ
นะ
ตำรวจเรียกไปสอบหรือยัง
ไม่เคยครับ
แล้วรู้สึกไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังเนี้ย
ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ มันไม่มีคนรับผิดชอบแล้วก็ไม่มีหน่วยงานไหนมายื่นมือเข้ามาช่วยเลยครับเงียบกันหมด
รู้สึกสงสารบ้านหลังนี้เขา
สงสารเขาครับก็คือเราไม่ได้เป็นคนก่ออ่ะ คือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเผาบ้านเราอ่ะ
โอ้ลมแรงมากนะ
เราลมแรงวันนั้นลมแรงมากเลย
ก็คือมีโอกาสมาถึงแน่
คือไอ้ผมก็ไม่คิดว่ามันจะถึงเพราะว่าตามปกติเขาก็จะเผาอยู่ประจำนี้เนี่ย
ๆอืม ก็เห็นว่ารัฐบาลเขาห้ามเผาห้ามเผาอ่ะ
คิดว่า ก็ ผมก็เคยถามท่านนายอำเภอนะ
ครับ
ว่าเอ๊ะก็ห้ามเผาท่านก็เฉย
อืม
แล้วก็ตอบผมไม่ได้ ถามทุกคนถามผู้ใหญ่ถามอะไรเขาก็หัวเราะ
อืม
คือทุกวันนี้ไม่ได้มีใครมาสนใจอ่ะไม่มีหน่วยงานไหนอบตนี่ไม่เคยเห็นยื่นมือเข้ามาช่วย
อืมณวันนี้ตั้งแต่วันนั้นเป็นเวลา
ครับ มันก็เดือนกว่าแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่7เดือนที่แล้วครับ
สงสารบ้านนี้เลยเนาะ
เนี่ยมัน สงสารนี่ครับคือ ไม่มีใครมันไม่ได้เยียวยาอะไรเลยอ่ะ ทั้งนี้ไม่ใช่ความผิดของเรา
อืม
คือการคุณจะเผาอ้อยคุณต้องมีมาตรการใช่ไหม มาตรการ ระยะใกล้บ้านเนี่ยกี่สิบเมตรกี่อะไรเมตรเนี่ยผมอยากให้มีแบบนี้ ผมเองทุกวันนี้ผมก็ยังผวาอยู่เพราะมันติดบ้านผม
อืม
ไม่รู้มันจะไหม้เมื่อไหร่ไหม้แล้วกลัวจะเจอแบบเนี้ย
อื
คือต้นเพลิงเราก็รู้นะว่าเกิดจากแปลงไหน รู้กันทุกคน แต่ไม่เห็นมีอะไร
ไม่มีความคืบหน้า
ไม่มีความคืบหน้าอะไรร้อยเวรอะไรก็ไม่เคยเรียกผม
คือเพื่อง่ายสงสารบ้านคุณลุงคนนี้เขา
ใช่ มันก็สงสารนะอยู่ๆมาไหม้เป็นเขาเป็นเรามั่งหัวอกใช่ไหม แต่คุณไม่โดนคุณก็ไม่รู้อ่ะ ไม่เข้าใจความรู้สึก ผมก็ไม่รู้จะโทษไปความจริงมันต้องมีคนรับผิดชอบตามหลักการนะคือในเมื่อเรารู้ต้นเพลิงเนี่ย รู้ต้นเพลิงคุณมีคนงานมาทำงานเนี่ยแล้วคุณทำกันไฟไว้อย่างดีคุณพร้อมที่จะจุดอ่ะ มันก็ คือหลักฐานเราที่เราสันนิษฐานเห็นอยู่เนี่ย มันก็เจตนาจุดเขาอยู่แล้วเขาเผาอยู่แล้ว เขาก็ขอตั้งแต่วันแรกๆอ่ะ
ก็คือวันที่ 7 วันเกิดเหตุ
วันที่ 7วันที่เกิดเหตุ
จนถึงวันนี้
แล้วก็ สืบมาอีก2 วันที่9มั้ง2 ครั้ง
แล้วได้ไปหาพนักงานสอบสวนยัง
ไม่เคยไป ก็ไม่เห็นมีใครโทรมาหาผม
พร้อมไปขึ้นให้ปากคำ
เขาเรียกผมก็ไปผมให้ความร่วมมือเต็มที่อยู่แล้ว
ว่าแปลงไหนเป็นคนจุด
ใช่ต้นเพลิงผมเห็นก็เห็นอยู่แล้ว